บอกต่อทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เราเปิดตลาดหลักทรัพย์นะคะ ในเรื่องของหุ้นเรียบร้อยแล้วทาง เอ็ม จี ไอ นะคะ ไหนใครที่ ซื้อหุ้นแล้วไหนลองบอกสิ พี่ฟ้าจะบอกว่าในการเปิดตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้นของ เอ็ม จี ไอ เนี่ย พี่ฟ้าก็มีส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันในการลงทุน รับรองว่ามีแต่ปังกับปังแน่นอน ซึ่งเหมือนตอนนี้พี่ฟ้าแว่วๆมาว่าเต็มแล้วด้วยนะคะ ก็รอซื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อต่อหรืออะไรนะพี่ซันคำศัพท์
อะไรนะ
เทรดเหรอ
หมายถึง เทรด
เจอกันที่ระนองได้ค่ะ เจอกันที่ระนองนะ ทุกคนพี่ฟ้ากำลังจะเดินทางไป เนื่องจากว่าจริงๆน้องน้องๆเขาไปกันเซตตอนเช้า แล้วพี่ฟ้าเพิ่งเสร็จธุระเรื่องเรื่องนี้แหละนะคะ แล้วก็กำลังจะตามไป ไฟล์บินของพี่ฟ้าคือบ่ายสอง บ่ายสองครึ่งนะคะ บินที่ไหนนะคะ พี่เอก
สุวรรณดอนเมืองครับ
สุวรรณดอนเมือง
<laughs> สุวรรณดอนเมืองเหรอ
สุวรรณดอนเมือง
ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองเนาะ
ดอนเมืองครับ
ใครอยากจะไปส่งพี่ฟ้าไประนองนะคะ ตอนนี้ก็ยังทันนะ เหมือนออกเดินทางพร้อมกันนะคะ ที่สนามบินดอนเมืองนั่นเองนะ ไม่ใช่สุวรรณภูมินะคะ สนามบินดอนเมืองนะคะ ที่รัก มาส่งได้ แล้วก็ใครที่อยากจะมารับก็มารับได้ที่สนามบินดอนเอ่อระนองนะคะ พี่ฟ้าน่าจะถึงช่วงประมาณบ่ายสามครึ่งกว่าๆเกือบเกือบสี่โมงประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้ ไม่น่าจะเกินสี่โมง คิดถึงทุกคนเหมือนกัน <laughs> เห็นตั้งคำถามกันมากมายว่าจะเป็นใน ในช่องทางแต่ละที่นะคะ ว่าเอาแล้วตอนนี้พี่ฟ้ามี อยู่มี ส่วนในเรื่องของหุ้นไหม มี สิทธิ์ในการช่วยเลือกเอ่อ Miss Grand Thailand ไหมหรืออะไรเงี้ยจะบอกว่าก็มีต้องมีอยู่แล้วนะคะ เพราะเราก็ถือว่าเป็นหุ้นส่วนอยู่ในนั้น ซึ่งในการตัดสินใจเอาจริงๆต่อให้ไม่ได้มีให้เรื่องของหุ้นนะพี่ฟ้าก็ ช่วยคิดหรือว่าช่วยแบบช่วยดูอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ กินข้าวยังคะพี่ฟ้า กินไปนิดเดียวค่ะ ค่อนข้างรีบมาก เสร็จธุระแล้วก็รีบแต่งหน้าทำผมแล้วก็รีบ ออกมาเลย อืม จริงๆ พี่ฟ้าว่าลูกสาวบอสนี่คือ ทุกคนนะที่ใครที่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวของ Miss Grand Thailand ก็คือลูกสาวของบอสหมดเลย แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะมีเขาเรียกว่าหน้าที่หรือว่าในการทำงานแตกต่างกันออกไป เหมือนมีพี่ใหญ่พี่เล็กคนกลาง feel เหมือนนางสิบสองป่ะ
แต่นี้เลย
สวัสดีกองทัพด้วยนะครับไลฟ์ไม่แจ้งเตือนไม่เป็นไรฮะพี่ฟ้าคือมากะว่าจะไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะก็จะพูดคุยเรื่องของตลาดหุ้นนี่แหละเพราะว่าตื่นเต้นเข้าไปดูตามช่องทางนู่นนี่นั่นแล้วบอกว่าเต็มแล้วอะไรเงี้ยเออเราชื่นใจไง ชื่นใจ มันมีแต่ปังกับปังแน่นอน Say hi to fans นะฮะ How are you ว้ายแม่ลื่นแม่ล่วงแม่ลื่น
อะไรนะ
อืม รู้ตัวไหมว่าหล่อมากโอ้โหอาจจะด้วย ทรงผม วันนี้ ไม่ได้ทำทรงนี้นานมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ที่ระนองอ่ะเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะมีสแน็คมีไผ่หลิวมีพี่ฟ้ามีเอ่อชาลอตแล้วก็จะมีอุ้มมีนา มีจิมมี่มีอะไรเงี้ยเหมือนเดิมใคร
อุ้มมีนาไม่มีหรือยัง
มี
มีแล้ว
มีไหมคอนเสิร์ต
ไม่มี
น้องไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วเมื่อเช้ามีตัวไปส่งแล้ว
โอเคไปฮะ
ทั้งหมดหกคน
หกคน
หกคน แล้วก็ใครที่อยากจะไปเจอนะคะตอนแรกบอกว่ารู้สึกผิดหวังนู่นนี่นั่นในเรื่องของประเด็นดราม่ามิสแกรนด์ระนองที่เกิดขึ้นที่จะมีการยกเลิกตอนนี้ก็คือก็ต้องขอบคุณบอสด้วยนะเขาก็ไม่ทิ้งแฟนคลับจริงๆสำหรับคนที่แบบว่า เอ่ออยากจะ ซื้อตั๋วไปแล้วแล้วก็เดินทางไปแล้วทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ จะรับผิดชอบในการจัดงานร่วมกับ พี ดี คนใหม่เลยขอบคุณทาง พี ดี คนใหม่ด้วยนะฮะ เรามาแก้สถานการณ์ไปด้วยกันแล้วก็ได้ทางออกที่ดีที่สุดซึ่งวันนี้ก็ยังได้เจอทุกคนเหมือนเดิมที่ระนองนะคะวันนี้พี่ฟ้ายิ้มเยอะไหมเยอะค่ะ แต่ไม่ได้เยอะมาก เท่าไหร่ เดี๋ยวยิ้มเยอะมันจะดูเป็นคนบ้า
อ่ะ
ยิ้มเยอะมันจะดูเป็นคนบ้า เจอกันที่ระนองได้เลยค่ะซื้อขนตาได้ไหมไม่ได้ สวยมากขอบคุณนะคะ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วง ของการเซนซิทีฟนิดนึงเนาะมันก็จะมีเรื่องราวหลากหลายมากมายซึ่งต้องบอกว่าตัวพี่ฟ้าเองเนี่ยในในในช่วงนี้จะมีความไม่เสถียรในตัวเองค่อนข้างที่จะสวิงนิดนึงกับกับ ด้วยอาจจะด้วยการทำงานตัวเองก็ยังไม่เคยอยู่ในโหมดนี้เหมือนกันนะน่าจะเป็นครั้งแรกกับการทำงานที่ค่อนข้างเปลี่ยนตัวเองไปหลากหลายโหมดในเวลาเดียวกัน แต่ว่าในโหมด part ของคอนเสิร์ตน่าจะจบไปแล้วที่ที่ Cambodia ซึ่งก็ต้องขอบคุณการต้อนรับที่ดีมากๆคนไทยที่แบบว่าไปที่งานหรือไปร่วมจอยอะไรเงี้ยก็ถือว่าส่งท้ายคอนเสิร์ตที่ Cambodia ไปด้วยกัน ก่อนสิ้นปีนะคะแล้วก็ เอ่ออันเนี้ยน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ไทยส่งท้ายจริงๆก็คือที่ระนองในคืนนี้ นะคะ ส่วน ใน part ของละครกับภาพยนตร์เนี่ยคือมันสลับสลับกันเลย week นี้เอ่ออันนี้ week นี้อันเนี้ยเพราะฉะนั้นอารมณ์พี่ฟ้ามันค่อนข้างที่จะ sensitive แล้วก็สวิงนิดนึงอาจจะมีในเรื่องของการควบคุมสติค่อนข้างอาจจะไม่ไม่ปกติ บางทีเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อวานนะพูดถึงไหนๆแล้วก็ มีโอกาสได้พูดเนาะ ในเรื่องของกีฬาสี จริงๆก็คือ พี่ฟ้าว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเจตนารมณ์ของพี่ฟ้าผิดในเรื่องของดราม่าเมื่อวานใช่ไหม ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการไปตอบโต้ แอคแอคหนึ่งซึ่งในเจตนาของพี่ฟ้านะเราแค่รู้สึกว่า เราอะหมายถึง part นี้แต่คนไปคิดในเรื่องของแบบว่าทำไมจะต้องผู้บริโภคไม่สามารถมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าจะอยู่มันไม่ได้เกี่ยวกับ part นั้นเลยอะเราก็เลยงงว่าแบบว่าเอ้ยคนเข้าใจเราปะเนี่ย ไอเรื่องการ เอ่อเข้าใจผู้บริโภคอะเราเข้าใจมาตลอดอยู่แล้ว ถ้าคนที่รู้จักเราดีนะ ตลอดแบบจะสองปีแล้วถ้าเป็นแฟนคลับกันจริงอะต้องรู้นิสัยเราดิว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยในเรื่องของการแบบผู้บริโภคทำไมเราจะไม่เข้าใจไอ้เรื่องนั้นนะพี่ฟ้าไม่ได้ไม่ได้ไปก้าวก่ายอยู่แล้วเรื่องสิทธิของตรงนั้นแต่เราแค่พูดถึง part ที่ว่ามันก็จะมีดราม่าว่าทำไมพี่ฟ้าถึงเปลี่ยนสีไปอยู่สีแดงทั้งที่ตัวเองอะจับได้สีน้ำเงินซึ่งจริงๆอะในเรื่องของกติกาพูดตรงๆตอนแรกพี่ฟ้าจะไม่ได้จะไม่ได้ลงลงสีด้วยซ้ำเพราะเราอะ เพิ่งกลับมาจากถ่ายละครเอ่อถ่ายภาพยนตร์ แต่ที่ไปก็คือเราก็อยากจะให้แบบแฟนคลับเราไปร่วมจอยด้วยกลัวเขาจะเฟลว่าถ้าเราไม่ไม่ไปร่วมกิจกรรมกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปช่วยบอสด้วยใช่ไหม แต่พอมันไปกระจุกอยู่ฝั่งเดียวอ่ะมันก็จะทำให้แฟนคลับมันไม่กระจายอ่ะแล้วมันจะไม่สนุก มันจะไม่สนุกจริงๆก็เลยเลือกที่จะต้อง ย้ายตัวเองออกมา ซึ่งจริงๆเรามองว่าไอ้จุดประเด็นตรงเนี้ยถ้าคนที่มีน้ำใจสักนิดนึงอ่ะมันจะมันจะไม่คิดเยอะเพราะจุดประสงค์ของการจัดกีฬาสีอ่ะมันคือสร้างความสามัคคีแล้วก็เสียง หัวเราะความสนุกสนานให้กับแฟนคลับมาร่วมจอยอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะต้องซีเรียสอะไรกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะมันจะมันต้องซีเรียสกันขนาดนั้นเลยมันสร้างมาเพื่ออะไรอ่ะจุดประสงค์ของการจัดงานอะไรเงี้ยเพราะเราอยากจะแบบเออ service ให้แบบแฟนคลับได้เข้าใกล้ใกล้ชิดกับ ศิลปินที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง อันนี้คือจุดที่เราตอบโต้ไปเพราะเราอ่ะคนอย่างพี่ฟ้าเนี่ยจะเป็นคนที่ทำการบ้านและมีเหตุผลเสมอ เพราะฉะนั้นใครที่โดนตอบโต้ไปอ่ะ นั่นแปลว่าพี่ฟ้าเห็นมาสักพักระยะยาวๆแล้วไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่เห็นบ้างเดียวแล้วควบคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วก็ตอบโต้ไปเรารู้สึกว่าอันนั้นอ่ะเราดูเขามาสักพักใหญ่ๆแล้วมันมีมาตั้งแต่เช้าหรือมันมีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นหรือหลายๆเหตุการณ์ที่รวบรวมกันหลายๆครั้งแล้วเรารู้สึกว่า อาจจะเป็น feel ตัวละครก็ได้นะที่มันแบบ อีนี่มันหลายรอบแหละอะไรอย่างเงี้ย feel feel ตัวละคร <laughs> มันก็เลยบ้างไปหนึ่งแมตช์นะคะ ไปหนึ่งแมตช์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ part ผู้บริโภคแล้วจะเอาไปโยง คนที่แบบว่าเหมือนรอจะสร้างดราม่าหรือคนที่จะรอเราล้มมันก็มีเยอะนะหมายถึงว่าพยายามที่จะเปลี่ยนประเด็นทำให้คนแบบไหลไปเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น ก็สุดแต่จะแล้วแต่ของ ของ วิจารณญาณของแต่ละคนแต่เอาจริงๆนะพี่พอมานั่งทบทวนดูเราอาจจะเออ เราอาจจะใช้คำที่มันรุนแรงไปนิดนึงซึ่งทางเขาก็ลบไปแล้วพี่ฟ้าก็เลยลบไปก็ถือว่าจบจบกันไปแต่เราแค่อธิบายในส่วนของ แฟนคลับที่ที่รักเราจริงๆเราอยากให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยเราอย่าอย่าเข้าใจประเด็นเราผิดนะเราไม่ได้หมายถึงในส่วนนั้นอะไรเงี้ย แค่นั้นเอง โอเค Don't worry นะ ส่วนบางคนที่อาจจะแบบห่วงความรู้สึกของพี่ฟ้าว่าแบบว่าโอเคไม่อยากให้คิดมากไม่อยากให้นู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงค่ะพี่ฟ้าไม่ได้คิดมากแล้วก็สบายบือ ในชีวิตมันมีเรื่องให้ต้องให้ต้องจัดการเยอะมากกว่านั้นนะทั้งเรื่องเรื่อง ผลงานต่างๆอ่ะเราเอาเวลาไปทุ่มทุนกับ กับผลงานกับ ถ้าจะขายจิตวิญญาณอยู่แล้วทุกวันเนี้ย เลยรู้สึกว่า พอมันโฮหลายๆอย่างมากๆบางทีอ่ะ ตัวพี่ฟ้าเองก็เป็นมนุษย์หนึ่งคนเนาะเป็นคนเหมือนกันเราเราเราเป็นคนที่เวลาเราเจออะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น toxic บางครั้งเราก็สามารถที่จะจะจะจัดการตัวเองได้แต่บางครั้งก็ ก็มีหลุดเหมือนกัน แบบพรึบไปแป๊บหนึ่งอะ <laughs> วึดหนึ่ง แล้วโอเคกลับมา กลับมาตั้งสติใหม่เอาใหม่อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วง เข้าใจในความหวังดีของทุกๆคนเลย มากๆสปแดดเขาก็นั่นแหละเป็น feel นั้นนะอย่างที่บอกว่าครอบครัวพี่ฟ้า คือใครจะมาทำน้องฉันหรือใครจะมายุ่งกับครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลุดเหมือนกันคนทุกคนคือคนเหมือนกันค่ะเวลาเจออะไรที่มันแบบว่า toxic อะเนาะมันก็จะมีวิธีการจัดการแต่เมื่อพี่ฟ้าเชื่อว่าทุกคนเมื่อไหร่ที่ได้สติกลับมาหรือหายโมโหเมื่อไหร่มันก็จะ มันก็จะแก้ไขสถานการณ์ของของมันได้เองอะ ตอนนี้แฟนคลับพี่ฟ้าหลายๆมีแบบเข้ามาในตอนนี้ใช่ ฮะ <laughs> จริง มันปวดหัว หนึ่งวันร้อยแปดเรื่องราว ตอนแรกยังคิดเลยนะตอนนี้จะบอกอยู่เลยว่าให้น้องๆเขาเล่นไปดีไหมแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าขอแบบอยู่เบื้องหลังจัดงานละกันไม่ไม่ไม่ลงสักสีใดสีหนึ่งละกันถ้ามันแบบเอ่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวดูแบบไอ้นี่อีกเพราะเราก็จับฉลากเออเพราะเราก็ไอ้นี่ไปแล้ว ประกาศไปแล้วอะเนาะ ทรงผมวันนี้ดีมากๆขอบคุณนะคะ ความหล่อนี้รับไว้เอง แล้วซื้อหรือยังอะหุ้นน่ะ ไม่ซื้ออีก ซื้อไม่ทันใช่ไหม เร็วมากเลยนะนี่ยังตกใจเลยว่าฮะ เต็มแล้วหรอ ยังไปบอกเพื่อนบอกคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกหลายคนเลยที่ยัง ยังซื้อไม่ทันแล้วก็เสียดายกัน จริงอะไรก็เป็นประเด็นประเด็นบางทีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ บางทีก็เหนื่อยเพราะคนมันชอบคิดว่าเราแบบ เธอจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะต้องแข็งแกร่งเธอต้องแข็งแรงเธอจะต้องสตรองเธอจะต้องลอยให้ได้อะไรเงี้ยจนบางบางครั้งเนี่ยเราสร้างมาตรฐานจนลืมไปว่าแล้วมาตรฐานความเป็นมนุษย์อะ สภาพจิตใจของการเป็นศิลปินหรือคนสาธารณะคุณมันพูดอะคนพูดมันพูดง่ายนะแต่คนทำเวลาทำมันทำยากอย่าลืมว่าเราไม่ใช่เขาเราก็ไม่รู้อีกแล้วว่าระดับภูมิคุ้มกันของแต่ละคนน่ะ มันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแล้วกันไม่ว่าจะทำอะไรจะเป็น แฟนคลับหรือจะเป็นคนทั่วไปหรือจะเป็นศิลปินคนทุกคนก็คือมนุษย์เหมือนกันเราโมโหได้เราโกรธเป็นวิธีการตอบโต้ มันก็มีคนเราอดทนร้อยครั้งไม่ใช่ว่ามันจะอดทนไม่ได้ถึงพันครั้งมันก็จะมีร้อยร้อยสิบเอ็ดหรือร้อยสิบร้อยสิบห้าที่มันจะต้องมีหลุดบ้าง แต่ก็นั่นแหละ ก่อนที่จะไปเป็นร่างเพชรทิ้งทวนทิ้งทวนไปด้วยปีนี้ ก่อนจะเป็นร่างเพชรในปีหน้า ทิ้งทวนร่างทองมาร่างร่างปีเอ่อสิ้นสิ้นปีก่อน <laughs> เอ็นดู inter fan ไม่รู้ว่าพี่ฟ้าพูดอะไร อืม congrats นะชมพู อีกรอบหนึ่งสำหรับนางร้ายป้ายแดงเก่งมากๆเดี๋ยวเจอกันกีฬาสีจ้า วิธีหนึ่งที่จะทำให้ไม่ควบคุมสติได้ดีคือไม่เล่นไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่ดูไม่ไม่อ่านไม่สนใจ ซึ่งก็คงเดี๋ยวพอเราเข้าไปเริ่มถ่ายหนังถ่ายละครจริงๆในวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่แหละเพราะต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจริงๆอาจจะได้ ทิ้งทวนไว้แค่นี้แหละ มันก็คิดถึงอะ เข้าใจปะ พอไม่เข้าก็คิดถึงอีก พอไม่เข้าก็คิดถึงอีก ทุกคนจะถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะ อีกนิดนึงจะลงแล้ว ระนองเสร็จก็ไปถ่ายละคร ไปถ่ายหนังฮะ ละคร ช่วงสิ้นเดือนสลับกัน ก็จะไม่ได้เจอกันเลยนะ ยาวๆอ่ะ ตั้งแต่เดือน เดือนเนี้ย จะได้เจออีกทีนึงก็คือช่วง เอ่อ ที่ไปเชียงใหม่ก็คือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หลังจากเชียงใหม่ไปแล้วกุมภาก็ เอ่อ มกราก็คือทั้งเดือนเลยที่ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอจริงๆ เพราะว่าคิวละครกับภาพยนตร์ก็คือ แน่น แน่นทั้งเดือนเลย ถึงบอกว่างานนี้ใครมาหาได้ที่ระนองนะคะ กับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ เชียงใหม่ ไปเจอกันได้นะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ทุกคนแบบส่งมอบให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงด้วยเช่นกัน ทั้งสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ ช่วงจะสิ้นปีแล้วนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ระวัง แบบเดินทางให้ปลอดภัย รู้ไหม รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงไว้มาเจอกันในหน้างานอะไรเงี้ย ดูแลตัวเองดีๆ รู้ไหมคะ แล้วก็รอติดตามชมผลงาน ที่ นี่ก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกัน ไม่รู้จะทุ่มยังไงละ แทบจะจิตวิญญาณของตัวเองแทบจะกระหลุดหลุดลอยกระเด็นไปหมดแล้วแหละ นะคะ ทั้งสองอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือละคร ก็เดี๋ยวจะได้ดูช่วงกุมภาแล้ว รับรองว่าเดือดแน่นอน ที่ได้ดูทีเซอร์กูบอกให้มึงกราบเนี่ย พี่ฟ้าบอกเลยนะว่าจิบจิบ ทั้งเรื่อง มันยิ่งกว่านั้นอีก รอติดตามความเดือดของละครบางกอกคณิกาได้เลยทางช่องวันนะคะ แล้วก็หนึ่งอย่างที่อยากจะบอกก่อนจะลงไลฟ์ไปว่าจะถึงแล้ว ไม่มีวันไหนที่ไม่รักแฟนคลับนะ ทุกคนอยากให้เข้าใจว่า ถ้าคนที่ติดตามกันมาตลอดสองปีก็จะรู้ว่าพี่ฟ้า เอ่อ ไม่รู้สิ เรื่องส่วนตัวของเราถ้าจะเป็นหลังๆเลยมั้ง แล้วก็ตั้งเขาไว้เป็นปัจจัยหลักในการเป็นในการ เรียกอะไรมีกำลังใจในการทำงานในทุกๆวันนะ ทำผลงานออกมาให้ดี กระทำมากกว่าพูดแล้วกัน ก็อยากให้ทุกคน เข้าใจตรงนี้ อย่าไปน้อยใจอะไรว่าแบบว่าไม่รักหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากฝากไว้
ตกใจหมดเลย
เข้ามา
เมื่อกี้ไอ้นั้นมาอยู่ข้างบนแล้วมันห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งแล้วก็รู้ว่ามันจะร่วงลงมา
ไปแล้วนะทุกคนถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่สนามบิน ใครจะมารับที่ระนองก็มาเจอกันนะ เอ้ยอยากบอกว่า ถ้าใครที่มารับที่ระนองอ่ะไม่ไม่รู้ว่ามีมังคุดคัดไหม เอามังคุดคัดมาฝากด้วยนะ อยากกินมากๆ บ๊ายบาย